ไปพี่วง หลังจากที่อาบน้ำเรียบร้อยพี่วงเราก็จะ ไปต่อแล้วครับจะไปที่ สวนสาธารณะครับเนาะเนี่ย
โอ้ จะเดินทางแล้วเหรอพี่
เดินทางแล้วนี่
ไอ้ยะ น้ำติดไป
เกะกะไหมนี่
อ้าวตามไม่ติดทำไง
อ้าวครับเนาะเอาครับเอาลองดูก่อนครับ ห่วย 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 อาถรรพ์อะไรหรือเปล่านี่เนาะ
เอาแล้ว
เอาแล้วพี่วงพี่วงก็จะหลังจากที่อาบน้ำแล้วพักรถให้เย็นแล้วเนาะเครื่องเย็นแล้วก็จะเดินทางต่อครับ ลงขึ้นทางไหน
พี่วง
เหมือนน้ำมันไม่ลง
พี่วง
อ๋อ
พี่วง
ฮะ
ถ้าไปทางเนี้ยไปทางถนนใหญ่เนี่ยรถเยอะนี่ที่ต้องอ้อม
เนี่ยไปทางนี้
อ้อมไปทางนี้ไปเส้นหลัง
จะไปซื้อยาเส้นตรงร้านค้าทางนี้ด้วย
อืม
แล้วก็ค่อยไปลัดออกจากแยกเลยแยกไฟแดงนะ
อืม
เลยแยกไฟแดงหน่อยทางลัดซอยลัดมันอะ
เออ
ตรงนั้นมันจะรถน้อย
เข้าเข้าทางไอ้ตรงเส้นวัดใช่ไหมตรง
ใช่
อาบน้ำ
ไปเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ตรงข้างวัดนั่นแหละ
เรียบร้อยแล้วครับแล้วพี่วงก็จะไป
เออ
ตรงตรง
ต่อแล้ว
ตรงไป
ข้ามไปก็มันจะเลยแยกไฟแดงแล้วก็เลาะซอยออกไป
ตอนนี้กำลัง เคลียร์ทางกับอาแซมวิ่งอยู่ครับ
นั่นแหละแต่เราไปทางนี้ไม่ได้รถมันเยอะมาก
รถเยอะเพราะว่ามันกำลังตอนเย็นด้วย
อันตราย
ได้ขึ้นไงวะให้ขึ้นได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่ไหมพี่
อ๋อ
ไม่ได้เซิร์ฟต้นเป็นหญ้าบอก เซิร์ฟต้นเป็นหญ้า
ว่าดูครับจะลากไหวไหมเพราะว่าลงในพื้นที่เป็น ดินครับดินแฉะอ้าวเป็นไรแล้วนี่
ใส่น็อตแล้วใช่ไหม
ฮะ
ยังไม่ใส่น็อตใช่ไหม
ยังไม่ใส่เดี๋ยวค่อยใส่ ก็ซื้อมาก็น็อตมือจะดำ
ลงมือดำครับอ่ะจะไปขาย เอาตรงไหน ขึ้นดิวะ ไปไปไป อ้าวไม่มีแรงครับทำไมใส่เกียร์ผิด ขยับแล้วครับผม
รถละมั่งต่างชาติด้วย
ขึ้นดิวะ เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเอารถแกออกก่อน
เดี๋ยวขยับแล้วพี่วงก่อนครับเดี๋ยวพี่วงชนรถผม ว้าไม่บอกกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวพี่วงก่อนครับ แกจะได้ขึ้นง่ายๆหน่อย มาดูกันครับว่าแกจะขึ้นได้ไหมครับ มามามาได้แล้ว พี่วงสามล้อพเนจรครับ ตอนนี้ออกจากเทศบาลแล้วครับเพื่อ จะไปต่อครับที่สวนสาธารณะครับที่จะไปจอดรถแล้วก็ จะไป ขายลูกโป่งครับเอ้าไหวไหม ไหวไหม ไหวไหมโอ้ ไหวครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ่ะ ไปแล้วครับพี่วง อ้าว เราจะไปดูครับแกจะไปจอดตรงไหนกันเนาะ จะตามแกไปดูครับ ผมก็ไม่รู้ทางครับเนี่ยโอ้ตรงนี้เป็นปราสาทเก่าครับ ของบ้าน ขับตามพี่วงครับเราก็ไม่เคยมา เราก็ไม่รู้จักทางกันเนาะ แกแหละครับนำทางแก หากินแถวนี้มานาน อาชีพแกก็ต้องรู้เส้นทางวิ่ง เส้นไหนที่วิ่งแล้วไม่เกิดปัญหากับตัวเอง เส้นไหนวิ่งแล้วสะดวกกับตัวเองเขาก็ไปครับเนาะ ตอนนี้ก็วิ่งมา ทางเรียกว่าทางไม่ลัดครับทางอ้อมครับแต่ว่าเข้าซอกเข้าซอยเนาะ เราก็ตามพี่วงมาเรื่อยๆครับนี่ วันนี้ครับจะจริงๆก็อยากจะไปดูครับตัวแกพักอยู่ตรงไหน เนาะพักตรงไหน หลังจากที่ออกมาจากสนามกีฬานิคมบ้านกรวดเสร็จก็ แกจะไปตรงไหนต่อครับเนาะ เราก็เลย ติดตามเนาะเกาะติดสถานการณ์และเป็นห่วงแกเนาะเรื่องของรถ ที่ยังไม่พร้อม ถ้าเกิดปัญหาอะไรก็จะได้แก้ไขช่วยกันไปเนาะ ให้แกจบภารกิจของพวกเราในการดูแลช่วยแกมาเรื่อยๆครับเนาะ ก็เชิญอยู่ด้วยกันมาดูแลกันมาก็เอาให้รอดตลอดรอดฝั่งแล้วกันอ่ะทำไมเนี่ย ตรงนี้อันตรายครับตรงเป็นนี่ตรงนี้เป็นสี่สามสามแยกสี่แยกแต่ว่า กำแพงวัดมันสูงเนาะอันตรายมากครับเนี่ย ถือว่าอันตรายเลยครับในตรงนี้ อ่า ทำไมแกจอดนานเลย อ๋อ เครื่องดับครับเมื่อกี้ สตาร์ทใหม่ ไป ระวังครับ ไม่รู้ซ้ายหรือขวาครับผมก็ไปตามเขาเนาะ เราไม่เคยมาไม่เคยรู้ อ๋อ เนี่ยเพื่อนร่วมทางลำบากเลยครับอย่างนี้ ถ้าแกขับแบบนี้แล้วก็รถแบบนี้ของแกเนี่ย ทำให้เพื่อนร่วมทางที่ ใช้ทางสัญจรกับแกนี่ลำบากแน่นอนเนาะ อ่ะ เราก็ลำบากด้วยนะครับ อันตรายน่าดูครับเนาะไปไหนใครก็มองครับ รถแบบนี้เนาะ วิ่งไปเส้นไหนใครก็ ใครก็ต้องดูครับเพราะว่าอันตรายเนาะ ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งครับ ผมว่าที่จริงไม่ ไม่ควรใช้รถแบบนี้เนาะหาอะไรที่มันปลอดภัยกว่านี้ครับนี่ถือว่าเอาความเสี่ยงไว้กับชีวิตตัวเองเลยนะครับผมเนาะ ถ้าโดนชนโดนอะไรมาเนี่ย มีผลหมดเลยนะครับ เราตามแกไปเรื่อยๆครับเนาะว่ากันไปครับนี่ก็เล่าไปเรื่อยเปื่อยเนาะ อาจจะติดตามชีวิตพี่วงอีกไม่สักระยะนะครับที่ให้แกซ่อมรถเสร็จนะ ก็แกก็ไปทาง เนาะทางใครทางมันนะครับทุกคนเนาะใช้ชีวิตแต่ละคนก็ไป ทุกคนต่างมีวิถีชีวิตของตัวเองไปครับเนาะ ออกขวาครับว้า โอ้แรงดีเหมือนกันครับเนี่ย ระวังครับระวัง ก็ถือว่าแรงนะครับ ตรงนี้เป็นทาง ขึ้นเนินไปเฉยเลยครับ พี่วงบอกว่า พวกเราเนี่ยขับไม่ได้หรอก คนไม่เคยขับว่าขับลำบากครับ แค่จะขับสามล้อธรรมดาลำบากโอ้โหเสียวครับเสียวกลางเถียงเนาะ ปัดไปถูกเขานี่ลำบากเลยครับ อ๋อ แกอ้อมครับแกอ้อมอ่ะตีวงไกลเหลือเกินเนาะ คือแกอ้อมเหมือนกับว่า อ้อมสีแยกครับอันตรายครับ อันตรายกับเพื่อนร่วมทางเหลือเกินเนาะ เนี่ยอ้อมสีแยกครับเพื่อความปลอดภัยเนาะ อ่ะเราก็ตามติดครับ ไปดูพี่วงไปตรงไหน พี่วงจะไปจอดตรงไหนครับไปดูกันครับเนาะ ถนนใหญ่นี่แหละครับ แกต้องขายของต้องย้อนกลับมาขายครับแต่ว่าหาสถานที่จอดรถครับ ที่ย้ายที่ก็เพราะว่าหาสถานที่จอด หาที่จอด หาที่อยู่ว่างั้นหาที่จอดรถ เพื่อจะได้ มีที่หลับนอนมีที่จอดรถครับ แล้วก็จะฝากจอดรถไว้แล้วก็จะขี่มอเตอร์ไซค์มาขายลูกโป่งครับเนาะ แกว่างั้นครับ ผมก็ไม่เคยรู้ว่าสวนสาธารณะอยู่ตรงไหนครับเนาะ ผมก็ตามพี่วงไปเรื่อยครับเนี่ย ไปกับแกนี่แหละครับ สู้สู้ครับ น่าสงสารนะครับชีวิตคนเนาะ เขาสู้จริงๆนะครับเนาะ เขาไม่ได้สู้เล่นๆเขาไม่ได้ เขาก็ไม่เคยคิดจะขอใครกินนะครับอ่ะ ทำไมจอด ร้อนหรือเปล่า หรือว่าจะจอดซื้ออะไร เห็นร่มไม่ได้เลยคันนี้สามล้อคันนี้ครับ จะหาที่จอดเอ้า เบี่ยงออกแล้วอ้าวโอ้ เจอแล้วครับกลางถนนนะครับอันตรายมากครับพี่วง มา มา ไอเราก็เวียงด้วยครับอ่ะ อันตรายเหมือนกันครับ สวนสาธารณะครับสวนเฉลิมพระเกียรติครับ โอ้ครับพี่วงสามล้อพเนจรครับถึงที่แล้วเนาะ โอ้มีศาลาเนาะ สงสัยแกเคยอยู่ครับ แกถึงมาแกถึงมาตรงนี้เอาเลือกมาตรงนี้เอา เบี่ยงไปนะครับเนี่ยไม่กลัวฝนเปียกหรือเปล่าเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะ เอาคือแกจะวนหัวเข้า โอ้แกตีโค้งครับ แกตีโค้งครับ อืมตรงนี้เป็นสวนครับสวน เขาเรียกว่า เราดูพี่วงครับ ว่าจะจอดตรงไหนกัน อ๋อเป็นสวนสาธารณะครับเนาะ โอ้ ตีโค้งไกลเลยเมื่อกี้ ตีโค้งอย่างไกลเลย เออ จอดไหนจอดได้นะ นี่
ไม่น่าจะมีคนอยู่นะหรือจะมีก็ไม่รู้ ถ้ามีก็ไม่เป็นไรหรอกจอดตรงนี้เนี่ย
จอดนี่ไปก่อนจอดนี่ก่อนไปเลยแล้ว
จอดนี่ก่อนแหละ เพราะว่าตรงนี้มันเหมาะอยู่ ตรงนี้มันจะ
ได้
ไม่เป็นไรรถเราอยู่ด้าน
เออได้ที่แล้วครับเนี่ยจอดสวนสาธารณะครับสวนสมเด็จครับ อยู่ทางเข้าบ้านกรวดครับ ที่มาจากประโคนชัย
มันมีทางออกทางนี้ด้วย
แต่ตรงนู้นน่ะจะเป็นศาลาเลยตรงนู้นนะ
แต่อยู่ข้างหน้าก็ดีแหละ
เราพักใกล้ทางนี่แหละ
อยู่ปลอดภัยดี
เราจะได้ดู
อ๋อได้ได้
เนาะตรงนี้เราปลอดภัยเหมือนกันแหละ
มันจะปลอดภัยกว่าเนอะ
เอออ่ะ
ถ้านู้นกว่าเราจะมากว่าจะเข้าไปเผื่อมันทุ่มสองทุ่มนะ
เอออ่ะ
แต่จริงๆมันน่าจะมีไฟนะตรงนี้เนาะ
ตรงนี้แหละ เรามีโซลาร์เซลล์กลัวอะไรเราเสียบเลย
ก็น่าเซลพี่
โซลาร์เซลล์น่ะ
ไม่ไม่ถ้าไฟส่วนตัวมันมีถ้าไฟพวกเกี่ยวกับอันนี้นะ ถ้าไฟเกี่ยวกับพวกสนามมันน่าจะมีนั่นนะ
สาธารณะนะ
โอ้ยไฟนี่พี่ก็ห้อยไว้เนี่ยสว่างเลยไฟนั้นอ่ะ
แต่ไฟผมมันสว่างอยู่แล้ว
ใช่
อืม
แต่ว่าไฟ สนามเอสนามเนี่ยมันน่าจะมี
อืม
แต่แตะกอนมันเป็นป่าเนาะตรงนี้เนาะ
มันไม่มี
อ้าวรู้ดี
ก็ทำอยู่
อ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับถึงที่แล้วพี่องค์เนาะ
ครับผมถึงที่แล้วครับ
ถึงที่จอดเราจะจอดตรงนี้เพื่อที่จะ
เอา
เอาลูกโป่งไปขาย
ครับผมจะไปขายลูกโป่งจะไปดู
อ่า พักรถตรงนี้ครับผมเนาะ อ่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
ก็ ครับผมแล้วก็ถ้ามันมีที่ว่างก็ค่อยเคลื่อนไปนู่นเนาะ
สวัสดีครับ